อันนี้บีโกเนีย อันนี้บอนสี 90 บาท เอ็มด่าง เงินไหลมาด่างเหลือง ราคายังไงคะตอนนี้ นี่ต้นนี้ก็สวย อันนี้ชื่อเงินเต็มบ้านนะคะ กุหลาบกระถางเท่าไหร่อะคะ นี่ Silver Dragon นะคะ อันนี้ 250 บาท ไปดูยิมโนกันดีกว่า สวัสดีค่ะ มาพบกับ Yui momo Channel นะคะ วันนี้นะคะ พาทุกคนนะคะ ไปที่ตลาดต้นไม้วัดพระเงินนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าที่นี่มีต้นไม้อะไรขาย แล้วก็ราคายังไงบ้างนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะมาถึงร้านแรกนะคะ ที่เราจอดรถก็คือร้านพระเงินพันไม้นะคะ ซึ่งมีต้นไม้เขียวๆเยอะมากๆนะคะ แต่สะดุดตาเห็นข้างหน้านี่คือบอนเพชรเจ็ดสีนะคะ อันนี้ต้นละ 3,000 นี่ อันนี้ก็พิงค์นะคะ ต้นละ 40 บาท มอนเสือพานเหลือ 80 บาทแล้วนะคะ มิลคอนเฟกตินะคะ อันนี้ต้นละ 200 บาทนะคะ แล้วก็ภูบาซิล 3 สีเหลือ 40 บาทนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันเนาะ นี่เบอร์มาร์กเหลือ 200 ราคาดีมากๆ นี่ร้านข้างหน้าเลยนะคะ ซอยวัดพระเงินนะคะ ข้างหน้าเลย อันนี้บีโกเนีย ต้นละ 180 10 ต้น 150 นะคะ คือน่ารักมากๆ อันนี้บอนสี 90 บาท นี่ เอ็มด่าง เอ็มด่างต้นนี้เป็นต้นที่เราเลี้ยงแล้วก็ตายบ่อยมาก เลี้ยงไม่รอดใน3ต้น อันนี้ก็ต้นละ 100 บาทนะคะ เอ็มด่าง 100 ถ้า 10 ต้นก็ 80 บาท อ๋อ ประมาณนี้นะคะ เอ็มด่างนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เงินไหลมาด่างเหลือง ราคายังไงคะตอนนี้ กระถางละพันใช่ไหมอ๋อ กระถางละพันนะคะ นี่เฟิร์นคอบบ้านะคะอันนี้ 300 บาทนะคะ อันนี้สวยมาก นี่เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ภูระเบิดด่าง ภูระเบิดด่างนี่ 2,500 นะคะ อันนี้ด่างสวยมาก สวยสวย นี่ต้นนี้ก็สวย อันนี้ชื่อเงินเต็มบ้านนะคะ อันนี้ 100 บาทนะคะ นี่ใบใกล้ๆเขาจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ราคา Pink Princess นะคะ เหลือ 300 บาทแล้วนะ ใบใหญ่ประมาณนี้ หน้าวัวควีนนะคะ ต้นนี้คือ 8,000 บาทนะคะ แล้วก็มีไทคอน เมลาโนตรงนี้ 1,500 นะคะ กอลิตรงนี้นะคะ 5,500 นะคะ กอลิเยอะมาก อันนี้มีเอสคูเลโตด้วยนะคะ ราคา 3,000 บาทค่ะ อย่างใหญ่เลยอ่ะอันนี้ใหญ่มาก ร้านนี้มีลิเกลด้วยนะคะ แต่ว่าพี่เขาไม่ได้แปะราคาไว้นะคะ อันนี้ภูหัวใจแนบนะคะ 400 บาท ถ้าซื้อ 10 ต้นก็ต้นละ 300 เป็นแบบนี้ อันนี้พรมญี่ปุ่นก็ต้นละ 30 บาทนะคะ ไปดูอันนี้ดีกว่า ปะการังสีชมพู นี่อันนี้สวยมาก ค่ะ อันนี้ปะการังสีชมพู สวยจริงๆ ฟาโลเท่าไหร่อะคะพี่ อันนี้ฟาโล 400 อ๋อ ร้านนี้คือร้านแรกเลย ร้านพี่ถ้าคนสนใจมาซื้อนี่ติดต่อเบอร์อะไรคะ อ๋อมีนามบัตร เดี๋ยวเอานามบัตรมาให้ดู อันนี้พระเงินพันไม้นะคะ 0846978751 นะคะ พี่จี๊ดเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ ร้านนี้แบบมีริบบิ้นชาลี อันนี้ม่วงเทพนะคะ 80 ริบบิ้นชาลีใหญ่ขนาดนี้ก็ 80 เหมือนกันนะคะ ใหญ่มาก นี่ก็กุหลาบ กุหลาบกระถางเท่าไหร่อะคะ
ตัวไหนคะตัวนั้น100ค่ะ
กระถางละ 100 นะคะ ถ้าบีโกเนียแบบนี้ก็ 80 บาทนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย นี่ Silver Dragon นะคะ อันนี้ 250 บาทนะคะ มีสับปะรดสีก็มี 10 ต้น 500 แบบนี้สีสวยๆนะคะ ยาวเลย นี่แอสโตกระถางละ 100 บาทค่ะ ให้ดูน้องใกล้ๆเลย คือน้องสวยมาก อันนี้ยิมโนนะคะ กระถางละ 200 นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ 500 นะคะ เบอร์กิน ตอนนี้อยู่ที่ราคา 150 นะคะ อันนี้ ให้ดูใกล้ๆ สวยๆ มอนสเตร่านะคะ ตอนนี้ 80 บาทนะคะ 5 ต้น 400 ใหญ่ขนาดนี้เลยทุกคน เสือพาน 100 บาทนะร้านนี้ ให้ดูใกล้ๆนะคะ มาดูร้านนี้กันดีกว่า อันนี้ลิ้นมังกรด่างค่ะ 130 บาทเนาะ เบอร์กินร้านนี้ 80 ต้นเล็ก นี่สตรอเบอรี่ อันนี้ 120 บาท พูแอปเปิลต้นละ 70 บาทนะคะ อันนี้ อโกนิมานะคะ 70 บาท รับทรัพย์ โอ้ ร้านนี้จะมีอโกนิมาเยอะมาก มีหลายแบบ โชค9ชั้นอันนี้นะคะ สีชมพูนะคะ 1,500 บาทนะคะ บอนสีนี้ตรงนี้ต้นละ 50 บาทค่ะ ร้านนี้มีบัวบกโขดด้วยนะ อันนี้ก็คือ 50 บาทนะคะ ใครที่ชอบสายบัวบกโขดนะคะ อันนี้ก็น่ารักมากๆเลย 20 บาทก็มี 30 บาทก็มี หรือว่าจะเป็นปรงนะคะ ปรงป่านะคะ อันนี้ก็ 20 บาทเองนะคะ นี่บัวบกโขด นี่นีออน อันนี้ 60 บาทค่ะ นีออนต้นใหญ่ก็ 150 นะคะ ร้านนี้ชื่อร้านกระเด้งการ์เด้นนะคะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ มีหูช้างด้วย หูช้างอย่างนี้เท่าไหร่อะคะ อันนี้ 4,000 นะคะ เป็นหูช้าง ฟิโลหูช้าง นี่ใบเลื่อย 500 บาทนะคะ แล้วก็ก้านส้มตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 350 บาทนะคะ แอบเห็นประกายดาว ประกายดาวต้นนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้ 3,500 ค่ะ
อ๋อ อันนี้ 3,500 โอเค
ประกายดาวจ้ะ
ค่ะ แล้วพาไลโซ่อะคะ กระถางเท่าไหร่
ไปละ100ค่ะ
อ๋อ พาไลโซ่กระถางละ100เองนะคะ นี่เผื่อใครสนใจนะคะ มาดูได้ร้านนี้ เบอร์กินก็ 60 บาท อันนี้แก้ว แก้วสารพัดนึก ตัวผู้ 50 บาทเองค่ะ ราคาดีมาก นี่เบอร์กิน 60 บาท เฮ้ย อันนี้สวย อย่างนี้ต้นอะไรอะคะ
Reflector ค่ะ
รีเฟคเตอร์ต้นเท่าไหร่คะ
150 บาทจ้ะ
อ๋อ รีเฟคเตอร์เหลือ 150 บาทแล้วอะ สวยมากเลย ใครสนใจก็อย่าลืมมาดูร้านนี้นะคะ Garden Garden นะคะ อยู่ข้างหน้าๆเลย ก็จบคลิปกันไปแล้วนะคะสำหรับการเดินตลาดต้นไม้วัดพระเงินนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะเดินตลาดต้นไม้วัดพระเงินนะคะ ก็มาเดินได้เลยนะคะ ก็เปิดทุกวันนะคะ ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ